บิ๊กเซอร์ไพรส์คณะราษฎร ส.ศิวรักษ์ จับไมค์ปราศัย การชุมนุมของคณะราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม หน้าอาคารธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน โดยมีการจัดตั้งเวทีปราศัย ทำกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ แกนนำสลับกับผู้ชุมนุมขึ้นปราศัย การปราศัยมีการเชิญชวนให้ผู้ร่วมชุมนุม ช่วยการสกัดกั้นการนำเงินของประชาชน ไปใช้เพื่อธุรกิจที่เอื้อกับสถาบัน จากนั้นได้มีการนำตุ๊กตาไก่โอ๊กสีเหลือง มาแจกจ่ายให้ผู้ชุมนุม พร้อมกับบอกว่าให้ทุกคนบีบ ให้มีเสียงแทนการปรบมือได้ ทำให้บรรยากาศในพื้นที่ชุมนุมนั้น มีเสียงตุ๊กตาไก่โอ๊กสลับกับเสียงเฮและเสียงปรบมือ ต่อมานายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน ได้ขึ้นปราศัยอีกครั้ง โดยเน้นปราศัยเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบัน จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที นายอานนท์ได้ประกาศบิ๊กเซอร์ไพรส์ของคืนวันนี้ คือนายสุลักษณ์ศิวรักษ์ นักเขียนและนักวิชาการอิสระ เจ้าของนามปากกา ส.ศิวรักษ์ ได้มาร่วมชุมนุมด้วย และขึ้นกล่าวปราศัย โดยนายสุลักษณ์ได้ปราศัยตำหนินายกรัฐมนตรี กล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่แล้ว มีพระราชกระแสว่าใครนำมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาใช้ เป็นการทำลายพระองค์ท่าน และเป็นการทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรม ซึ่งเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า แต่พลเอกประยุทธ์อ้างว่าจงรักภักดี ทำไมไม่ทำตามกระแสพระราชดำรัส นอกจากนี้ในหลวงองค์ปัจจุบันมีลายพระหัตถ์ถึงอัยการสูงสุด ถึงประธานศาลฎีกา ให้ยุติการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตอนนี้พลเอกประยุทธ์เอามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ออกมาใช้ เป็นการขัดพระบรมราชโองการ เป็นการทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นการรังแกพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นประยุทธ์มีความชั่วร้ายมาก ประเด็นนี้ประเด็นเดียว เราต้องรวมกันถีบประยุทธ์ออกไป ถีบออกไปด้วยความเคารพ หวังว่าท่านทั้งหลายจะร่วมมือกันถีบประยุทธ์ด้วยความเคารพ ให้มันออกไปพ้นอำนาจรัฐบาลให้ได้ เพราะมันทำสิ่งที่ขัดต่อพระราชกฤษฎีกา ต่อรัชกาลที่ เก้า และรัชกาลที่ สิบ ตำรวจชี้กาดทะเลาะกันเองในเหตุชุมนุม การชุมนุมของคณะราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธิน ในช่วงหลังการชุมนุม ผู้ชุมนุมกำลังแยกย้ายกันกลับบ้าน เวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาเศษ ได้เกิดเหตุยิงกันบริเวณใกล้กลุ่มผู้ชุมนุม โดยเกิดเสียงปืนดังขึ้น สี่ถึงห้า นัด พร้อมกับการปาระเบิดท่อ เบื้องต้นพบผู้บาดเจ็บ สาม ราย จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทางด้านเพจฟันเฟืองธนบุรี Gear of Red ธนบุรีโพสต์แถลงการเรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นณพหลโยธินโดยระบุว่าสืบเนื่องจากเหตุการณ์ในคืนของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม หลังการชุมนุมได้ถูกยุติลงทางกลุ่มฟันเฟืองทุกที่และกลุ่มอาชีวะกลุ่มอื่นกำลังรวมตัวเพื่อที่จะกลับที่พักได้มีเหตุความรุนแรงจากบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ก่อเหตุสร้างความรุนแรงโดยใช้อาวุธร้ายแรงซึ่งเป็นเหตุให้เพื่อนเราหลายท่านได้รับบาดเจ็บ และหนึ่งในเพื่อนฟันเฟืองประชาธิปไตยถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนจากคมกระสุนปืนจากผู้สร้างสถานการณ์ จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีความชัดเจนจากหลักฐานว่ามีกลุ่มคนจากฝ่ายที่ต้องการใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้เรียกร้องประชาธิปไตยได้แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มอาชีวะกลุ่มหนึ่งเพื่อก่อความไม่สงบสร้างบรรยากาศความไม่ปลอดภัยแก่ผู้ที่เรียกร้องประชาธิปไตยอย่างสันติซึ่งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้เรียกร้องประชาธิปไตยมีเพียงมือเปล่าไม่มีอาวุธร้ายแรงใดถูกกระทำอย่างโหดร้ายอุกอาจแต่เราฟันเฟืองประชาธิปไตยจะยืนหยัดในการต่อสู้อย่างสันติปราศจากอาวุธต่อไป และขอให้ผู้ที่สร้างสถานการณ์หรือมีส่วนรู้เห็นออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมิได้ลดทอนความเป็นเพื่อนร่วมเส้นทางประชาธิปไตยหากแต่ยังสร้างให้เรามีความเหนียวแน่นกันมากยิ่งขึ้นและเราจะดำเนินการไปด้วยกันเพื่อให้ผู้ได้รับบาดเจ็บได้รับความเป็นธรรมทั้งทางกฎหมายและภาคสังคมเราจะไม่ยินยอมให้ความรุนแรงทำร้ายเราเราจะสู้กับความรุนแรงด้วยสันติวิธีลงชื่อฟันเฟืองประชาธิปไตย ด้านพลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลในฐานะโฆษกท่านเปิดเผยถึงเหตุการณ์การยิงกันในครั้งนี้ว่าจากที่ได้รับรายงานจากสน.พหลโยธินพบว่าหลังจากที่ผู้ชุมนุมได้มีการเลิกชุมนุมแล้วมีการทะเลาะวิวาทมีการโยนประทัดหรือวัสดุอย่างหนึ่งอย่างใดใส่กันจากนั้นกลุ่มผู้ที่ทะเลาะวิวาทกันสองกลุ่มได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่กลุ่มหนึ่งได้รับบาดเจ็บขณะนี้อยู่ที่ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลพระรามเก้าทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนพยานในที่เกิดเหตุไปแล้วไม่ต่ำกว่าสามปากทราบว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาตั้งแต่ฝั่ง เอส ซี บี หลังจากที่มีการเลิกชุมนุมเบื้องต้นพบว่าเป็นกลุ่มกาดของคณะราษฎรซึ่งเป็นกลุ่มกาดที่มาจากสถาบันย่านมีนบุรีและผู้บาดเจ็บมาจากสถาบันในย่านปทุมธานีซึ่งเป็นกลุ่มกาดด้วยกันที่ทะเลาะกันเอง แม่ยก ทราย ตอบชาวเน็ต เงินไปอยู่ตรงไหนบ้าง ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ชาวเน็ตได้มีการพูดถึงเงิน support ของม็อบคณะราษฎร ที่ผู้มีอุดมการณ์เดียวกัน ได้ทำการบริจาคไป ว่ามีการนำเงินไปใช้จ่ายตรงไหนบ้าง และตั้งคำถามว่า ทำไมการ์ดของม็อบราษฎร ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวหรือได้ไม่ครบ แต่ม็อบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมากลับมีบอลลูนตัวเอเลี่ยนในราคาตัวละ สองหมื่น บาท จนทำให้คำว่า แฮชแท็ก แจงรายจ่ายม็อบด้วยจ้า ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับสามของไทย ทำให้ทรายอินทิราเจริญปุระ แม่ยกผู้คอยสนับสนุนม็อบด้วยเสบียงอาหารและของต่างๆ โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ของเธอ ระบุว่า รอบสุดท้ายแล้วจริงๆ ที่จะพูดเรื่องการ support ต่างๆ ที่ได้รับ คือเป็ดน้อยวันนี้ซื้อมาใช้กับหมายเดิม คือสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ เพื่อลดความรุนแรงในกรณีเกิดเหตุแบบวันที่ สิบเจ็ด อีก ทางเราซื้อโล่เสื้อเกราะไม่ได้นะคะ เป็นยุทธภัณฑ์ มีข้อห้ามทางการ นอกจากประกอบเอง เสื้อกันกระสุนที่ทางการอนุญาตให้ครอบครอง จะเป็นเกรดแบบถูกยิงทะลุได้ เงินที่ซับมา เราดูจากแต่ละงานเป็นหลัก ว่าจะไปลงที่ safety ข้าวหรืออุปกรณ์ตามความเหมาะสมแต่ละครั้ง อย่างหมวก safe สีขาว นี่คือเงิน support แต่กิ๊บเป็ด ติดหมวก คือเงินส่วนตัวเรา แยกกันแบบนี้ค่ะ อย่างวันนี้ เป็ดคือซื้อเพิ่มเติม ส่วนหนึ่งเพราะเห็นแล้ว ว่ามันช่วยได้เยอะมากๆ หากมีการสลายการชุมนุม ยูนิคอร์น ฟลามิงโก เอเลี่ยน คือมีคนส่งมาให้ เราก็ขนไปหน้างาน ให้คนส่งได้เห็นว่า ของถึงมือกันจริงๆ พอน้องรุ้งเห็นก็อยากได้ยูนิคอร์น กวินชอบฟลามิงโก เอเลี่ยน มีคนช่วยส่งมาเพื่อบอกว่า ม็อบไม่มีท่อน้ำเลี้ยงต่างชาติ มีแต่ต่างดาวค่ะ ลูกเล่นบางอย่าง เช่นไก่โอ๊ก จัดให้ตามที่แกนนำขอ เพื่อใช้ประกอบการสื่อสารในแต่ละประเด็นของแต่ละวัน ซึ่งถ้าหาได้ก็จะหาให้ ถ้าไม่ได้หรือมีใครไม่เห็นด้วย ก็ไม่จัดหาค่ะ งานป้าย งานขนของอันใหญ่ๆ คือเงินซับ งานดูแลจุกจิกจิปาถะต่างๆ เป็นเงินเราเอง คนเจ็บ เรากับพี่บุ้ง ดูแลตลอด ทั้งค่ารักษาและเงินเยียวยาครอบครัว ซึ่งมากน้อยต่างกันไปในแต่ละเคส ในแต่ละอาการต่างกันออกไปค่ะ ส่วนที่หลายๆคนช่วยส่งกันมาเป็นข้าวของอุปกรณ์ต่างๆ เรากระจายให้กับทุกการชุมนุม เพราะเราดูแลเกือบครบทุกๆการชุมนุม ไม่ได้แยกสายเหมือนทีมจัดค่ะ เสี่ยบุ้งโพสต์ยาว ดราม่าเงินม็อบ อีกหนึ่งผู้คอยสนับสนุนม็อบคณะราษฎร คือนายปกรณ์พรชีวางกูล หรือเสี่ยบุ้ง โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก แจ้งประเด็นดราม่าค่อนข้างยาวมาก ทั้งเรื่องอุปกรณ์ป้องกันของกาด พร็อพตุ๊กตาที่มีในม็อบวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และเงินนำไปใช้ตรงไหนบ้าง กล่าวโดยสรุปคือ เสี่ยบุ้งกับทราย รู้จักกันได้เพราะการแจกของที่ม็อบ บุ้งเริ่มจากน้ำร้อยแพ็ค ทรายเริ่มจากไอติมสิบถัง แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันจริงจัง หลังม็อบใหญ่ครั้งแรกที่ราชดำเนิน เพราะตอนนั้นเอาเข้าไปช่วยกันซ้ำซ้อนหลายอย่าง เราต้องแลกเปลี่ยนข้อมูลกันว่าใครจะช่วยเรื่องไหนเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกันอีก จนผ่านไปสองม็อบ เราสองคนเริ่มรู้สึกว่าจัดการกันไม่ไหว ความต้องการในม็อบมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนเพิ่มเข้ามามหาศาล ทรายก็ไปดึงพี่มุก ซึ่งทำอาชีพเกี่ยวกับงานอีเวนต์เข้ามาช่วย ก็กลายเป็นว่าเรามีกันเป็นหลักสามคน และงานก็ง่ายขึ้นมาก หลังจากนั้นกิจกรรมนักศึกษาทั่วประเทศ กลุ่มไหนอยากจะทำอะไรก็วิ่งมาหาเรา ขาดอะไรอยากให้ช่วยอะไร เราก็สนับสนุนให้ตามความเหมาะสมอย่างทั่วถึงจริงๆ เมื่อการเรียกร้องมันขยายวงกว้างขึ้น คนเข้ามาเยอะขึ้น เรามีกลุ่มคนที่รวมตัวกันเป็นกาดเยอะแยะไปหมด แล้วเราก็ต้องยอมรับ เมื่อมากคนก็มากความ กาดหลายๆกลุ่มทะเลาะกันไม่ถูกกัน ในส่วนนี้ไม่มีใครอาสาจัดการ เราก็พยายามจะประสานรอยร้าวให้ หลายกลุ่มก็เคลียร์กันแบบแมนๆ กลุ่มไหนไม่พอใจกันก็ถอยๆกันไปคนละก้าว แยกย้ายกันไปดูแล ทีมไหนถนัดอะไรก็ไปทำตรงนั้น แล้วเราก็สนับสนุนในสิ่งที่กาดอาสาทั้งหมดขอมา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่จะทำให้ต้องไม่สบายใจกันอีก อาจให้ไม่เต็มร้อยแต่ก็ไม่เคยน้อยแน่นอน แต่ที่แก้ไม่ได้เลย ก็คือกาดอาชีวะ ยอมรับว่าไม่สามารถเข้าถึงความเป็นอาชีวะได้เลยแม้แต่นิดเดียว มีหลายๆกลุ่มประกาศไม่รับเงินบริจาค เพราะกลัวในเรื่องของความไม่โปร่งใส จะรับแค่ของเท่านั้น ถามหน่อยว่าใครจะมีปัญญาไปหาซื้อของมาให้ ชาวบ้านส่วนมากเขาสะดวกโอนทั้งนั้น ทีนี้พอเกิดปัญหาเมื่อคืน เรื่องอาชีวะถูกยิง ก็มีดราม่าว่าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันให้อาชีวะ หาว่าเอาเงินไปซื้อเอเลี่ยนตัวใหญ่ๆมาตั้งโชว์ แต่ในความเป็นจริง บุ้งพยายามจะเสนออุปกรณ์ป้องกันต่างๆให้อาชีวะหลายกลุ่มแล้ว แต่เขาไม่เอากัน หลายกลุ่มยืนยันว่าชอบแบบนี้ ได้โชว์ช็อปสถาบัน ได้เป็นตัวของตัวเอง ในเมื่อเขาไม่เอา บุ้งจึงสนับสนุนเป็นวอแดงกับอาหารไปให้ โดยเฉพาะกับอาชีวะเนี่ย แจกวอไปเยอะมากเกือบร้อยตัวแน่นอน จริงๆแล้ว ตอนนี้ก็มีสินค้ามาฝากให้บุ้งกับทราย tie-in ในม็อบเยอะมาก แต่ก็เลือกเฉพาะที่เป็นประโยชน์กับผู้ชุมนุมเท่านั้น แล้ว prop ต่างๆในงานเมื่อวานที่เป็นดราม่าเบาๆว่าทำอะไรไร้สาระ ของสั่งกันมาอย่างเป็ดหรือม้าโพนี่ไม่ได้เอามาเพื่อวางสวยๆไว้ถ่ายรูปแต่สั่งของพวกนี้เข้ามาก็เพราะมองว่าหากเกิดการปะทะมีการเขวี้ยงของและฉีดน้ำสารเคมีใส่ผู้ชุมนุมทุกคนสามารถยกตุ๊กตาสูบลมพวกนี้มาบังหัวบังหน้าได้แต่เมื่อมีการเปลี่ยนที่ชุมนุมจึงมาวางไว้เพื่อให้คนถ่ายรูปเล่น ส่วนดราม่าให้แจงเรื่องเงินบุ้งกับทรายขอตอบเลยว่าไม่แจงและจะไม่แจงแม้แต่บาทเดียวใครมีปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของพวกเราพวกเราทุกๆคนทำงานรู้กันอยู่ พอหลังจากวันที่สองเป็นต้นไปทีมเสกของจะขอลดบทบาทลงเหลือแค่เรื่องดูแลผู้บาดเจ็บจากการชุมนุมและอีกเรื่องคือรถห้องน้ำรถห้องน้ำทีมเราได้จ่ายเงินไปแล้วหลายล้านเพื่อเช่าเหมารถขึ้นมาเป็นของพวกเราเองเป็นเวลาหนึ่งปีในระยะหนึ่งปีนี้ในทุกๆการชุมนุมที่ไม่มีการเคลื่อนขบวนเราจะสนับสนุนรถห้องน้ำครั้งละสองคันตลอดไป เพื่อไทยซัดตำรวจสรุปเหตุยิงกาดผู้ชุมนุมไวเกิน เหตุการณ์ยิงกันหลังการชุมนุมของคณะราษฎรได้ประกาศยุติลงที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสาม โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้ข้อมูลว่าเป็นการทะเลาะกันเองระหว่างกาดของม็อบราษฎรไม่มีการแฝงตัวจากกลุ่มอื่นใดโดยได้มีการสอบพยานไปแล้วนั้น ด้านนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงเหตุความรุนแรงในพื้นที่ชุมนุมกลุ่มราษฎรนี้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไม่ทันข้ามคืนแต่เท่าที่ฟังเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเหมือนจะสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไปแล้วว่าเป็นเพราะความขัดแย้งกันเองของกาดในพื้นที่ชุมนุมจึงอยากเรียกร้องว่าก่อนเจ้าหน้าที่ที่จะรับผิดชอบจะสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นควรตรวจสอบข้อเท็จจริงสืบหาพยานหลักฐานให้รอบด้านเสียก่อนทั้งจากกาดในพื้นที่ชุมนุมรวมถึงการตั้งข้อสังเกตของผู้ชุมนุมที่มองว่ามีคนจากฝ่ายตรงข้ามปลอมตัวแฝงตัวเข้ามาสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ชุมนุม การให้ความกระจ่างและข้อสรุปที่ชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากฝ่ายใดเป็นสิ่งจำเป็นในช่วงที่ความหวาดระแวงของผู้ชุมนุมกับรัฐมีสูงเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจคือต้นทางของกระบวนการยุติธรรมจึงต้องทำงานอย่างรอบด้านเพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ประชาชนโดยทั่วไป จากเหตุการณ์ปล่อยให้มีการปะทะกันของมวลชนหน้ารัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยต่อการทำหน้าที่มากเพียงพอแล้วอย่าให้เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดคำถามต่อประชาชนอีกเลย ล่าสุดที่สน.พหลโยธิน พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตร รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เรียกประชุมติดตามความคืบหน้า กรณีมีเหตุยิงกาดผู้ชุมนุมคณะราษฎรที่แยกรัชโยธินว่า จากการสืบสวนและสอบสวนพยาน สามถึงสี่ ปาก ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ มีความชัดเจนว่าตำรวจจะขอศาลออกหมายจับ นายภัสพงษ์กุลอมรการ อายุ ยี่สิบห้า ปี ผู้ยิงที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายหลังก่อเหตุ เบื้องต้นเป็นความผิดฐานครอบครองอาวุธปืน เนื่องจากมีหลักฐานตั้งแต่ก่อนและขณะเกิดเหตุ ทั้งภาพกล้องวงจรปิดและพยานบุคคลชัดเจน ส่วนอาวุธปืนที่พบนั้นเป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปด โดยปืนพบว่ามีทะเบียน แต่กำลังตรวจสอบเรื่องการครอบครองและลายพิมพ์นิ้วมือ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างคนยิงกับคนเจ็บนั้น จากการสอบปากคำทราบว่าทั้งคู่เป็นการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราษฎร แต่ทั้งคู่พ้นสภาพนักศึกษาอาชีวะทั้งสองสถาบัน โดยมีปัญหามาจากเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุม เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังยุติการชุมนุม แล้วมีอีกฝ่ายเริ่มปาระเบิดปิงปองก่อน จึงพากันวิ่งหลบหนี จนมีกลุ่มหนึ่งไล่ตามและคว้าอาวุธปืนมายิง โดยจะมีการแถลงข่าวพร้อมไล่ลำดับเหตุการณ์อีกครั้งที่กองบังคับการตำรวจนครบาล แรมโบ้เปรียบส.ศิวรักษ์เหมือนยาหมดอายุ เตรียมเอาผิดโจมตีนายกให้เสียหาย นายสุพร อัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือส.ศิวรักษ์นักเขียนชื่อดัง ได้เข้าร่วมการชุมนุมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน และขึ้นกล่าวปราศัยถึงนายกรัฐมนตรีที่นำมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาใช้ ว่าเป็นการขัดพระราชโองการ พร้อมระบุนายกชั่วร้ายมาก ต้องบีบให้ลาออก ว่าเป็นการกล่าวหาใส่ร้ายนายกที่บิดเบือนมาก ตนกำลังให้ฝ่ายกฎหมายถอดคำปราศัยที่นายสุลักษณ์โจมตีนายก เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย และขอย้ำว่าที่นายกนำมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาใช้ ถือว่าได้ทำตามกฎหมายที่นำใช้กับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีพฤติกรรมจาบจ้วงสถาบัน ซึ่งนายส.ศิวรักษ์ก็ย่อมรู้ดีแก่ใจอยู่แล้วว่า กลุ่มผู้ชุมนุมก้าวร้าว จาบจ้วง บิดเบือนใส่ร้ายสถาบันให้เกิดความเสียหายอย่างไรบ้าง ตนยังขอยืนยันว่า นายกเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีอย่างมาก ไม่เคยขัดพระราชโองการ และมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังมีไว้กับคนที่บิดเบือน ก้าวล่วงพระราชวงศ์ คนเหล่านี้สมควรต้องได้รับโทษให้สาสมแก่ใจ และถือว่าเป็นคนสิ้นคิดและหนักแผ่นดินจริงๆ ดังนั้น นายส.ศิวรักษ์อย่าตีมึนกับพฤติกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เกิดขึ้น และควรยอมรับกฎหมายที่มีอยู่ ตนยังมองว่านายส.ศิวรักษ์เป็นผู้ที่อาวุโสมากแล้วแทนที่จะออกมาห้ามปรามแกนนำกลุ่มชุมนุมไม่ควรเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มราษฎรแต่ยังไปเติมเชื้อไฟให้ปะทุมากขึ้นอีก ทั้งนี้ยังให้ท้ายคนล้มเจ้าจับจ้วงสถาบันก้าวร้าวใส่ร้ายต่อสถาบันและยังมากล่าวหาโจมตีนายกให้เกิดความเสียหายเช่นนี้คงไม่สามารถจะปล่อยให้เกิดขึ้นอีกต่อไปได้จึงยืนยันว่าจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายให้เด็ดขาด และยังเปรียบนายส.ศิวรักษ์เหมือนตะวันใกล้ตกดินไม่ควรออกมาสร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองตั้งแต่หนุ่มจนแก่ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติบ้างมีแต่คอยจับจ้วงก้าวล่วงสถาบันมาโดยตลอดคนประเภทนี้ไปอยู่ที่ไหนก็หนักแผ่นดินมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้มีแต่คิดร้ายต่อสถาบันตายไปก็ตกนรกลงกระทะทองแดงเพราะไม่สำนึกต่อคุณแผ่นดินและพระบารมีบูรพกษัตริย์ไทยที่ปกป้องให้มีแผ่นดินอยู่อาศัย บอกว่านายสุลักษณ์ได้ดำรงชีวิตตั้งแต่เด็กจนแก่เฒ่ามาจนเกือบจะใกล้ลงโลงอยู่แล้วยังไร้จิตสำนึกอีกคนแบบนี้เปรียบเหมือนภาษิตแก่เพราะอยู่นานไม่มีประโยชน์ต่อแผ่นดินเลยสักนิดเปรียบเสมือนยาหมดอายุไม่ควรให้ค่าและนายส.ศิวรักษ์ก็มีอายุมากแล้วควรเอาเวลาไปเลี้ยงหลานหรือเข้าวัดทำบุญมากกว่าจะได้ไถ่บาปที่คิดร้ายต่อสถาบันตลอดมาทั้งชีวิตและไม่ควรออกมาเคลื่อนไหวสร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองอีกต่อไป